สวัสดีครับ แม่ครัวมนครับ
จ้า
แม่ครัวมนได้ปลาหยังมาเฮ็ดสู่กินน้อมื้อนี้ครับ
แบบปลานิล สิก้อยปลานิลพี่น้อง ก้อยปลาสู่กิน
เพิ่นทำการแล่เรียบร้อย ตอนข้อยเอาลูกกันที่เจ้าแล่เนี่ย สุดยอด มันเลยพี่น้อง ทางหม้อขึ้นมาพี่น้อง เฮ็ดหยังครับอันนี้
โอ้ย อันหั่นเด้อพี่น้อง มือก็อันเปื้อนให้เด้อพี่น้อง อันกาวแม่ ข่อยต่อน้ำประปาดอก กาวมันติดมือข่อย
ล้างก็บ่ออกเด้
เออ คอมันแตก
ง่ายคือกัน บ่ล้างบ่ออกเลย
เขาสิก้อยทั้งหนังแล้ว เขาบ่เอาหนังมันออกเด้อ
หนังมันอ่อนมันแซ่บถึงแล้ว
แม่น
มักแต่สีมันเนี่ยพี่น้อง ว้า ปลานิลน้ำโขงเด้อพี่น้อง น้ำมันสงสารมันรสมัน หาเอียงก็หลาน เนื้อก็หวานแซ่บ ใส่บักพริกเข้าไป โอ้ย งามมาก ซอยออกมาพี่น้อง วันนี้ไม่เอาหนังออก เอาแต่เกล็ดออกใช่ไหมแม่
ใช่
เนื้ออันพี่น้อง สวรรค์นี่ เฮ็ดเมนูหยังแหน่ครับวันนี้
สิก้อยกับสิต้มวิญญาณ
นี่บ่วิญญาณนะ
นั่นคือวิญญาณมัน
ใส่บักกอกเข้าไป เขาซดบ่ว่างหูเลยล่ะพี่น้อง
ใช่
บ่ว่างบ่วงเลยล่ะ คั้นน้ำบักนาวก่อนพี่น้องเอ้ย บีบมะนาวลงไป เว้ย คั้นน้ำบักนาวสุดยอด ทางหอมไม่ห่วย
คั้นบักนาวดูพี่น้อง บีบบักนาวสามหน่วย
แค่น้องมันคั้นนี่ล่ะ น้ำเดือดก็เอาตอนปลาลงไปพี่น้อง ตอนปลานิลที่เราตัดหัวตัดหยังแล้วเอาเนื้อ เหลือแต่เนื้อติดนำก้างมันนั่นแหละ กระดูกมันนะค่ะ ตับมัน ไขมัน มัน ขี้มันลงไป นี่ละแซ่บ บักกอกถิ่มลงปั๊บ ผมเข้าไปมันสุดยอด
เก็บผักสะระแหน่พี่น้อง ใส่ก้อยปลา ปลูกก็พอได้เก็บใส่เด้อพี่น้อง เวลาเฮาฉุกเฉินคือจังซี่แหละ มันก็พอได้ใส่ ปลูกบ่กะหลาย มันตายบ่เหลือส่ำนี้
เบิ่งผัก เบิ่งผักเสริมบนนี่เนาะ
เสริมลาว เก็บผักกาดหน่อยกินกับก้อยนำพี่น้อง ผักกาดหินห่อพอกินแล้ว ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกได้ค่ะว่ะ ไปเก็บผัก ถอนเอาเลย กินกับก้อยกับลาบมันแซ่บ น้อยส่ำนี้แหละ ถ้ามันต้นใหญ่แล้วมันก็หึ่นพี่น้อง เจ้าน้อยคั้นส้มผักนี่เว้ย เด็ดตีนออกมา
เนาะ มันยัง เขียดน้อย แม่นบ่นี่ เขียดน้อย
เต้นย้อยๆ อีกเนาะ
มันเห็นไฟ
มันจิกันให้หุ่นเนาะ พี่ดอก
ปุ่มมาโลด หอมดินเนาะ นั่นดึงเอาดินขึ้นมา ผักสวนครัว ตู้เย็นประจำบ้าน
ให้พ่อได้กินบ่เบิด
โอเค ใส่ปลาแดกเข้าไปพี่น้องเอ้ย คักเด้อวะ นี่ซี้นปลา เนื้อปลาที่เฮาคั้นน้ำมะนาวเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้ก็เป็นผักที่เฮา อันนี้ซื้อมา ผักชีนี่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเก็บจากสวนสดๆ ทั้งซื้อมาทั้งเก็บจากสวนเฮา ผสมผสานกัน ขาดบ่ได้ ของแท้ แซ่บนำมันนี่แหละพี่น้อง ใส่หน่วยแม่
สาม
ของแซ่บเลย เด็ดผักลง <laughs> มือเบิด มาก้อยปลากันเลยพี่น้อง
ตัดเผ็ดให้
น้ำปลา ใส่แป้งนัวเข้าไป ตามด้วยปลาแดก นี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ย หอม
หอม หอมมาก ใส่ผักที่เราหั่นไว้เรียบร้อย หอมทะลุจอเลยนะครับพี่น้อง น้ำปลาใส่ยัง
ใส่แล้ว เอาซิม
ไหน ลองชิมให้หน่อย เอา
นี่ บ่พอยัง
สุดยอดแล้วแม่ เอ้ยพี่น้อง ใส่ผักอีตู่เข้าไปฉากล่าสุดเป็นจังไดบัดนี้ สุดยอดป่ะแม่
เติมน้ำปลาสักหน่อย
ชื่อเขียวผักอีตู่เด้อพี่น้อง
ตัวต้นหอม
โอเคนะแม่เนาะ
พร้อมเสิร์ฟ
เอาพี่น้องขัวบัดนี้พี่น้อง คนไปคนมาจะกลายเป็นตอนหน่อยนะพี่น้องมันโอเค เอาพี่น้องมาบัดนี้พี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้องของแซ่บมาแล้ว ของแซ่บบ้านเฮามาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ
ยอด
อันนี้สุก
หิวไม่กินก็ลองเบิ้งนะมัน
อันนั้นดิบ อันนี้ต้ม <laughs> โอ้ยเข่านี่เนาะคนละเงือดหลาย
แข็ง ก็เรื่องหมดเนี่ยใส่กระดูกไม่จะเจ้าปะ
กินรสกินรส
มาพี่น้อง
ทำไมมันอร่อย
อร่อย
แซ่บแซ่บกว่าก้อยเนื้อพี่น้อง
เป็นเมนูใหม่ที่ ยอด
ขมตายบ่เรื่องนี่ก็ขมคัก แต่ว่าขมแบบนี้มันเข้ากัน
ย่านบาป ก็ลืมแล้วก็แบบนั้นไง
แซ่บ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 ค่ะอีหลี ปลาแม่น้ำโขงนี่ต้องแซ่บ
มันสะอาด
ผักกาดฝีมือเจ้าของปลูกเอง
มันช่างสุดยอดใช่ไหมเดี๋ยว วิญญาณมันขึ้นมา ข้างกินซีนมันนะน้องพี่น้อง
กินตำกินหั่นกินนี่มันอิ่มคือเขาเลย
แม่น
คือข่อยลุกขึ้นมากินต้มมาม่าเมื่อวานข่อยก็ไม่ได้กินข้าวเบิดมื้อข่อยจะลุกมาต้มมาม่ากินรอบดึกนะ ข่อยกินแนวอื่น ข่อยก็ไม่ได้กินเบิดถ้วยอีก ข่อยเป็นคนอ้วนแต่ข่อยกินบ่หลาย ขอแต่ว่าได้กิน เนี่ยคือจังคาบยำถ้าอาหารถูกใจนี่กินหลายๆอยู่พี่น้อง
บ่เป็นหิวเข่านำพี่น้องเลย
สดฮ้อนๆ
หิวเข่ามันกินมันขัด
เจียงบัดแซ่บกระดอกกระเดีย
เออ มีแฮงอะ
เขาดาวนี่เฮ็ดจั่งใดน้อ เอาปลามาเผาบ่
เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดสู่ข้อยกินนะ
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเลือดแปลงบ่เป็น ต้องโทรถามอ้นน้อย
เยี่ยมเลยเห็นบ่
มันก็ได้มีแฮง
อากาศเย็นหนองมน
อากาศเย็นๆ นะมาสดฮ้อนๆ แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาวดอกพี่น้อง ฮ้อน
เดี๋ยวมันสิคักส่ำคนหิวข้าวแล้วมากินเนาะแม่เนาะ
มันก็หินเนาะ มีความหินอยู่นะ ถึงมันสิน้อย มันก็ยังมีความหิน ผักอันนี้ ว่ามันใหญ่ๆ ก่อน ข้อยจะไว้เฮ็ดน้ำผักกิน เดือนกุมภาจะลงไปอีก ยังของไปอีกรอบนี่เบิดเลยพี่น้องของ เรื่องเครื่องซักผ้า ผ้าห่ม กำลังเสื้อผ้าก็ยัง ถ้าเกิดจะไปเยี่ยมปู่ค่ะ แถวสมุทรประคองบ่มีแล้ว ถ้ามีคนอยู่เฮาก็บ่นอนพี่น้อง ไปนอนรีสอร์ทเอา
เกิดว่าเพิ่นเอาคนงานมาเด้อ
ถ้าเกิดเพิ่นเอาคนงานมา ถ้าบ่มีคนงานเฮาก็ไปปัดนอนคือเก่า ที่ลงไปมันเป็นหยังดอก ไปเยี่ยมปู่ซื่อดอก
เอามาน้ำเที่ยวทะเล หรือน้ำปู
แล้วต้นผู้เฒ่า แล้วมื้อใดเราว่างให้เราขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวให้เราขึ้นมานอนเพิ่นจักอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่น
มันบ่เป็นตัวคนเดียวเนาะ
หากโตคนเดียวเอาปู่มาอยู่นำแล้วพี่น้องบ่ให้เราอัน อยู่ผู้เดียวเราดอก เราเหงาแม่นหยังดอก
อยู่หั่นล่ะ
ให้เราเลี้ยง
ไปเลี้ยงงัว
จักคู่หนึ่ง เฮ็ดคอกงัว
เอาไปยิ้มแล้วมันเป็นน้องน้ำมันนะ
ครับเนาะ เป็นหยัง
โอ้ย เพิ่นก็อินเพิ่นก็ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ มันยาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อครับผม